วิทยุ มอ ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ สื่อสารสร้างสรรค์ก้าวทันดิจิทัล เพื่อประโยชน์เพื่อนมนุษย์ ที่นี่สถานีวิทยุ มอ ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่ มอ ค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรื่องปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์ มอ คือพระนามมหิดล
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะ
อดุลย
เข้าสู่รายการที่นี่ มอ ค่ะ ทางสถานีวิทยุ มอ ปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ เพจสถานีวิทยุ มอ ปัตตานีค่ะ ก็ติดตามข่าวสารกันในช่วงเช้านะคะ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีจนถึง เก้านาฬิกานะคะ สำหรับวันนี้เป็นวันหยุดราชการนะคะ วันมาฆบูชานั่นเองนะคะ ก็มีความสุขกันทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยพุทธนะคะ วันนี้อาจจะมีกิจกรรมนะคะ กับครอบครัวนะคะ ซึ่งก็สามารถที่จะสร้างครอบครัวนะคะ ไปวัดไปวาได้นะคะ ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วยละกันนะคะ วันนี้ที่นี่ มอ ค่ะ เช่นเคยเรามีข่าวสารในรั้วมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะเก็บตกบรรยากาศนะคะ ที่เราจะพูดถึงในเรื่องของกิจกรรมที่จัดขึ้นเมื่อวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราเข้าสู่ช่วงรอบรั้ว มอ กันค่ะ
ช่วง รอบรั้ว มอ
ค่ะช่วงรอบรั้วมอวันนี้นะคะอย่างที่ได้เกริ่นไปนะคะวันนี้ค่ะจะพูดถึงในเรื่องราวเกี่ยวกับนะคะกิจกรรมตลาดนัดหลักสูตรนะคะเป็นงานมหกรรมตลาดนัดหลักสูตรการศึกษา มอปัตตานีครั้งที่สองนะคะซึ่งจัดขึ้นไปเมื่อวันที่หกถึงเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะซึ่งก็ถือว่าบรรยากาศคึกคักมากนะคะแล้วก็มีน้องๆนะคะคณะครูผู้บริหารนะคะแล้วก็นะคะหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ภาคีเครือข่ายเนี่ยนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะน้องๆนักเรียนนะคะก็ให้ความสำคัญแล้วก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะเพราะว่างานนี้เนี่ยนะคะเรามีการเปิดบูธนิทรรศการนะคะทั้งแปดคณะของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีของเราด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าน้องๆที่มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยนะคะก็จะได้ รับความรู้ในเรื่องของการแนะแนวศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะคะโดยเฉพาะที่มอวิทยาเขตปัตตานีค่ะก็มีคณะที่น่าสนใจหลายคณะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็น้องๆก็สามารถที่จะสอบถามนะคะเกี่ยวกับรายละเอียดหลักสูตรรายละเอียดเกี่ยวกับคณะนะคะเพื่อที่จะเป็นการศึกษาต่อในเรื่องของการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานะคะว่าน้องเนี่ยชอบคณะไหนชอบอยากจะเป็นอะไรนะคะก็มีคำตอบในงานนี้ด้วยนะคะซึ่งวันนี้ก็เลยนำในส่วนของบรรยากาศนะคะมาให้คุณผู้ฟังแล้วก็คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราได้จัดขึ้นเป็นครั้งที่สองนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยนะคะจัดขึ้นสองวันด้วยกันค่ะเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยจัดหนึ่งวันนะคะไม่เต็มที่ค่ะปีนี้จัดสองวันเลยนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับน้องๆไม่ใช่แค่เฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้นนะแต่ว่าครอบคลุมไปยังจังหวัดสงขลานะคะในอำเภอต่างๆรวมถึงนะคะจังหวัดสตูลบางส่วนด้วยนะคะที่เข้ามานะคะร่วมกิจกรรมนะคะสำหรับงานมหกรรมตลาดนัดหลักสูตรการศึกษา มอปัตตานีครั้งที่สองนะคะซึ่งก็วันแรกก็ได้รับเกียรตินะคะจากนางพาทิมอสเดียมูค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดด้วยนะคะที่บริเวณลานอเนกประสงค์ลานลาแมสมิแลนะคะภายในของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนั่นเองนะคะเดี๋ยวช่วงนี้เราติดตามบรรยากาศน่าสนใจอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็ติดตามกันนะคะสำหรับในเรื่องของการบรรยายนะคะสร้างแรงบันดาลใจในหัวข้อเทคนิคพิชิต ที แคส นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราติดตามจากไลฟ์ได้เลยค่ะ
สิ่งที่เราจะได้ประโยชน์จากการฟังบรรยายวันนี้นะคะสำหรับน้องๆม หก ช่วงนี้เป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อใช่ไหมคะ หลายคนบอกพยักหน้าใช่เลยใช่เลย ตอนนี้ลมหายใจเข้าเป็น T ลมหายใจออกเป็น แคส นะคะอ่าช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อตอนนี้นะคะหลายคนอาจจะรู้สึกลังเลยังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะจะยืนยันสิทธิ์ดีหรือไม่หลายคนยังอยู่ในช่วงเตรียมตัวสอบเข้ารอบถัดไปเพราะฉะนั้นถ้าได้ฟังหัวข้อวันนี้แล้วนะคะเราจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะสามารถตกผลึกตัวเองได้มั่นใจกับสิ่งที่ตัวเองเลือกและภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเลือกมากขึ้น สำหรับน้องๆม สี่ ม ห้าสิ่งที่เราได้ฟังวันนี้เราจะได้นำความรู้ไปวางแผนเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยในอนาคตซึ่งการวางแผนชีวิตนี้นะคะจะต้องเป็นการวางแผนที่มีเป้าหมายและมีประสิทธิภาพนะคะ โอเค ขอเช็คความพร้อมหน่อยได้ไหมคะขอเช็คความพร้อมนะคะอ่า เอาเป็นพี่ๆม หกดีกว่านะพี่ๆม หกเป็นสมาชิกส่วนใหญ่ของวันนี้นะคะเด็กหกแปดพร้อมไม่พร้อม ขอเสียงค่ะ เอาใหม่นะเสียงเบาไปเดี๋ยว ที แคส ไม่ติดนะลูกอ่ะมาเด็กหกแปดพร้อมไม่พร้อม พร้อมไม่พร้อม สามสี่อ๋อไม่ใช่นะคะเรามาเช็คความพร้อมกันเลย อ่ะให้น้องๆกำมือค่ะ เช็คความพร้อมคุณพร้อมหรือยังที่จะติด ที แคส หกแปดกำมือไว้ก่อนให้ทุกคนกำมือของตัวเองไว้นะคะข้างหนึ่งไม่ต้องไปทำอะไรเพื่อนนะจ๊ะกำมือของตัวเองไว้ก่อนข้างหนึ่งเราต้องมา checklist ห้าข้อที่เราต้องมีว่าเราพร้อมที่จะติด ที แคส หรือเปล่าสามารถพิชิตได้หรือไม่ ถ้าคุณมีสิ่งนั้นนะคะให้เอานิ้วออกมาทีละนิ้วเอานิ้วโป้งก่อนนะลูกนะอ่ะสิ่งแรกค่ะเราลงทะเบียน ที แคส แล้วหรือยังทำหรือยังถ้าทำแล้วเอานิ้วโป้งออกมา ถ้าใครยังไม่ทำให้ไปทำซะเพราะมหาวิทยาลัยส่วนใหญ่นั้นเข้าสู่ระบบ ที แคส แล้วนะคะแต่พี่โบก็มั่นใจว่าร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ของน้องๆม หก น่าจะลงทะเบียน ที แคส เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะส่วนน้องม สี่ ม ห้า ยังไม่มีข้อนี้นะคะ checklist ข้อที่สองค่ะข้อนี้สำคัญมากๆเลยเป้าหมายที่ชัดเจนของฉันมีหรือยังคำว่าเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะน้องๆคือมีสาขาที่อยากเรียน รู้หรือเปล่าว่าสาขานั้นอยู่คณะอะไร และเราจะเรียนมหาวิทยาลัยใด รู้หรือยังเอาแบบจริงๆนะเอาแบบชัดเจนเลยนะคะถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วชูนิ้วขึ้นมาค่ะ checklist ข้อที่สองผ่านแล้วค่ะใครที่ยังมีเป้าหมายไม่ชัดเจนเก็บไว้ก่อนนะ ฝากไปทำเป็นการบ้านนะคะ ข้อที่สามค่ะ checklist ข้อที่สามอ่ากำไว้ก่อนนะ รู้หรือเปล่าว่าตัวเองต้องเข้ามหาวิทยาลัยด้วยวิธีการใด ที แคส มีกี่รอบคะเด็กๆ สี่รอบอ่ะคิดว่าตัวเองจะเข้ารอบไหนมันจะต้องมีรอบที่คิดว่าตัวเองเหมาะสมที่สุดรอบหนึ่งถ้าตัวเองมีคำตอบในใจแล้วนะคะ ชูนิ้วขึ้นมา checklist ข้อที่สามผ่านแล้วค่ะ อ่า ต่อมา เราได้ไปศึกษาเกณฑ์ในการคัดเลือกเข้าหรือยังเช่นเราอยากเข้ารอบสองเราไปดูหรือยังว่าสาขาที่เราต้องการเข้านั้น มีเกณฑ์อะไรบ้างต้องสอบวิชาอะไรบ้างคะแนนขั้นต่ำต้องได้เท่าไหร่ ได้ไปศึกษาหรือยังถ้าเราได้ไปศึกษาแล้ว checklist ข้อที่สี่ผ่านค่ะ อ่ะนะ สุดท้าย เด็ก ที แคส ทุกคนต้องรู้จักคำว่ายืนยันสิทธิ์ สละสิทธิ์ ไม่ใช้สิทธิ์สามคำนี้คือวิธีการบริหารจัดการสิทธิ์ของเรา ใครไปศึกษาเรื่องการบริหารสิทธิ์แล้วและวางแผนแล้วว่าจะยืนยันสิทธิ์รอบไหน จะสละสิทธิ์สละสิทธิ์ได้กี่ครั้งไม่ใช้สิทธิ์รอบไหนถ้าใครไปศึกษาวิธีการบริหารจัดการสิทธิ์แล้วให้ checklist ออกมา โอเคนะ ตอนนี้มาดูมือตัวเองนะคะใครได้ห้านิ้วบ้างชูขึ้นมาเลยมีไหมคะ อ่าใครได้สี่มีไหม ใครได้สี่ ถ้าได้ห้ายอดเยี่ยมนะคะแสดงว่าเราทำ checklist ห้าข้อนี้ได้โอกาสติดสูงแสดงถึงว่าเราเตรียมความพร้อมเป็นอย่างดี นะได้สี่ข้อ very good มีไหมคะมีคนได้สี่ไหม อ่าถ้าเป็นน้องๆมสี่มห้านะได้สามได้สามมีใครยังกำมืออยู่บ้างคะ ไม่ได้เลยสักข้อ นะคะถ้าไม่ได้เลยสักข้อ ถ้าไม่ได้เลยสักข้อนะคะไม่ต้องตกใจนะคะ ข้อที่ควรได้ก็คือข้อที่สองไปเริ่มเรื่องของการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนก่อน โอเคไหมคะ สำหรับวิธีการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนนะคะ อ่าพี่โบมีคำถามให้พวกเราได้ตื่น <laughs> นะให้พวกเราได้ตื่นเต้นนะคะแล้วก็ได้ลุ้นรางวัลกัน เราต้องหา สี่สิ่งนี้ให้เจอนะคะเพื่อค้นหาตัวเอง คำแรกค้นหามหาวิทยาลัย เด็กๆฟังดูดีๆนะคำที่สองคำว่าค้นหาอาชีพ คำที่สามคำว่าค้นหาหลักสูตรและคำที่สี่คือคำว่าค้นหาตัวเอง นะคะทั้งสี่ค้นนี้พวกเราต้องค้นให้เจอทั้งสี่อย่าง อ่าลองถามตัวเองดูค้นเจอแล้วหรือยัง และสี่อย่างนี้จะต้องค้นหาตามลำดับ คำถามที่ถามนะคะใครอยากได้รางวัลเตรียมตัวนะคะมีคำถาม คำถามคือให้จัดลำดับ ว่าเราควรค้นหาอะไรให้เจอก่อนเป็นอันดับหนึ่ง สอง สาม สี่ตามลำดับ โอเคนะ ใครตอบได้ยกมือได้เลยค่ะมีรางวัลให้นะคะเดี๋ยวพี่ๆเอาไม้ไปหาน้องๆเลยนะคะ จงจัดลำดับเอามีแล้วมีคนยกมือแล้วตรงนั้นนะคะรบกวนพี่ๆไปหาน้องๆหน่อยนะคะมีไหมเอ่ย เอายกมือไว้ก่อนเลยนะคะ ยกมือสูงๆอ่ะน้องผู้ชายนะคะน้องผู้ชาย น้องผู้ชายยกค้างไว้ค่ะอ่ะพี่โบเห็นแล้วน้องผู้ชาย โอเคนะ ให้จัดลำดับควรค้นหาอะไรให้เจอก่อนลำดับที่หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะเชิญค่ะรบกวนแนะนำชื่อนะคะบอกชื่อแล้วก็บอกว่ามาจากโรงเรียนอะไรสักนิดหนึ่งนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อซากิรินครับ มาจากโรงเรียนประสาน
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะอ่ะ
อ่าขั้นตอนแรกก็คือค้นหาตัวเองครับ
อ่าถูกต้องลำดับที่สอง
อ่าที่สองอาชีพ
อาชีพ ถูกต้องลำดับที่สาม
มหาลัย
ลำดับที่สี่
อ่าหลักสูตร
หลักสูตร
ครับ
ใกล้เคียงให้สลับสองตัวสุดท้ายนิดนึง
อ่าหลักสูตรก่อนแล้วก็มหาลัยครับ
โอเคเก่งมากค่ะปรบมือให้เพื่อนๆด้วยค่ะ ขอรางวัลให้น้องด้วยนะคะรางวัลคือ ขอสปอยหน่อยอุ้ยอยากได้อ่ะ มีเอาอยากได้เองก็เป็นกระติกน้ำร้อนกับกระเป๋านะคะให้น้องๆเลือกค่ะขอบคุณมากเลยยังมีอีกนะคะใครอยากได้รางวัลเตรียมตัวคำตอบนะคะก็คือ ต้องหาคนต้องค้นหาตัวเองให้เจอทั้งสี่อย่างหนึ่งค้นหาตัวเองก่อนว่าตัวเองชอบอะไรมีความสามารถอะไรมีทักษะอะไร นี่คือจุดเริ่มต้นนะคะเมื่อเราค้นหาตัวเองเจอแล้วเราต้องค้นหาอาชีพค่ะความสามารถแบบนี้ชอบแบบนี้ต้องประกอบอาชีพอะไร ทั้งสี่คนนี้มันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันนะคะ เมื่อเราค้นหาอาชีพได้แล้วต้องไปหาต่อว่าอาชีพนี้เราอยากเป็นอย่างเนี้ยต้องไปเรียนหลักสูตรอะไร ชื่ออาชีพกับชื่อหลักสูตรไม่ได้เหมือนกันเสมอไปนะคะหลายคนคิดว่าชื่อหลักสูตรที่เรียนกับชื่ออาชีพมันจะเหมือนกันเป๊ะๆส่วนใหญ่ไม่ได้เหมือนกันต้องไปหาความรู้แล้วว่าเช่นอยากเป็นนักธุรกิจสามารถเรียนหลักสูตรอะไรได้บ้าง อ่าเราเห็นความสัมพันธ์แล้วและสุดท้ายแต่ละหลักสูตรนั้นจะอยู่ในคณะต่างๆของมหาวิทยาลัยต่างๆเราก็ต้องไปเลือกว่ามีมหาลัยไหนที่สอนหลักสูตรเหล่านี้บ้าง ดังนั้น step ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ค่ะเด็กๆมันมีความเชื่อมโยงสัมพันธ์กันนะคะนี่คือวิธีการเลือกเป้าหมายที่ถูกต้องและชัดเจนใครคิดว่าตัวเองทำสี่ข้อนี้ได้แล้วยกมือมีไหมคะ มีไหม ทำแบบนี้มีไหมถ้าน้องๆม สี่ ม ห้ายังไม่เริ่มให้เริ่มแบบนี้นะคะแต่ปัญหาที่เจอส่วนใหญ่จะเจอแบบไหนรู้ไหมจะเจอแบบย้อนกลับ อ่าปัญหาที่เราเจอเจอแบบย้อนกลับหลายคนเลือกจากเอามหาลัยก่อนก็ได้แล้วค่อยไปรื้อว่าในมหาลัยนั้นมีหลักสูตรอะไร สุดท้ายเราค่อยไปหาข้อมูลว่าทำอาชีพอะไรได้บ้างเพื่อที่จะไปบอกคุณพ่อคุณแม่ นะอ่ามันเป็นวิธีที่ย้อนกลับนะคะดังนั้นมันไม่ได้เชื่อมโยงกับตัวตนของเราถ้าเราต้องการให้เชื่อมโยงกับตัวตนของเราต้องทำตามนี้นะคะลองพูดตามหนึ่งค้นหา ตัวเองเสียงเบาจังอ่ะสอง สามค้นหา สี่ค้นหา อ่าวันนี้เรามาค้นหาอะไรกันพี่ๆเขารออยู่ข้างหลังเต็มไปหมดเลย มาค้นหาตัวเองด้วยอาชีพด้วยหลักสูตรต่างๆก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ คำถามที่สองค่ะเมื่อเราพูดถึงเรื่องของการค้นหาสาขาค่ะเด็กๆนะ อ่ะเราจะได้ยินคำว่าสาขาที่ใช่ กับสาขาที่ชอบ คำถามต่อไปเตรียมตัวรับรางวัลนะคะเป็นคำถามประกวดนางสาวไทย Miss พี เอส ยู สองพันยี่สิบห้า ถ้าเราต้องเลือก ระหว่างสาขาที่ใช่ กับสาขาที่ชอบ นักเรียนจะเลือกสาขาใดเพราะเหตุใด อ่าคำตอบคำตอบนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ถ้าเราต้องเลือกระหว่างสาขาที่ใช่กับสาขาที่ชอบ เราจะเลือกสาขาใดเพราะเหตุใดเหมือนคำถามนางสาวไทยไหมคะ ตอนนี้เรากำลังหา Miss Grand พี เอส ยู นะคะใครต้องการตอบคำถามนี้ยกมือสูงๆเอามีคนยกมือโบกมือแล้วเห็นโบกมานานแล้วนะคะอ่ะอ่ะด้านหลังเลยเสื้อดำเสื้อดำโบกมือแล้วเชิญค่ะ
เลือกเลือกสาขาที่ชอบค่ะ
อ่าเหตุผลทำไมเลือกสาขาที่ชอบ
เพราะว่าถ้าเราไม่ชอบ ถ้าเราท้อเราก็จะถอยเลย แต่ถ้าเราชอบ เราก็จะมุ่งมั่นทำให้ได้ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยเป็นคำตอบมิสแกรนด์มากๆเลยนะคะยกให้เป็นมิสแกรนด์
ขอบคุณค่ะ
พี เอส ยู นะคะอ่ะสาขาไหนสนใจนะคะรับน้องมิสแกรนด์ พี เอส ยู ได้เลยมาจากโรงเรียนอะไรคะเมื่อกี้ไม่ได้ยิน <laughs> โอเค
ซอลี ซอลีฮียะค่ะ
ซอลีฮียะนะคะอ่าขอบคุณน้องๆจากซอลีฮียะมากๆนะคะคราวนี้คำตอบที่ดีที่สุดคืออะไรรู้ไหมต้องเป็นสาขาที่ชอบและที่ใช่ด้วยมันสามารถเป็นได้ทั้งสองอย่างนะคะคำตอบที่ดีที่สุดเลยสำหรับพวกเราถ้าสาขาเหล่านั้นเป็นสาขาที่ตัวเองชอบด้วยและเป็นสาขาที่ใช่ด้วยเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของตัวเราคำว่าชอบตามที่น้องบอกเมื่อสักครู่เลยเพราะว่าถ้าเราชอบแล้วไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคยังไงจะทำให้เราฝ่าฟันสิ่งนี้ไปได้แต่ถ้าเกิดเราได้เป็นสาขาที่ใช่เรามาดูคำว่าใช่ค่ะทุกคนต้องคิดตามด้วยนะว่าสาขาที่เรากำลังเลือกเป็นสาขาที่ใช่ไหมหมายความว่าเป็นสาขาที่ตรงกับความสามารถของตัวเองตัวเองมีทักษะมีความถนัดในสาขาเหล่านี้อยู่แล้วตามที่ผู้ว่าบอกเลยเมื่อสักครู่ผู้ว่าบอกว่าเราต้องเลือกสิ่งที่ชอบด้วยเป็นส่วนหนึ่งถูกไหมคะส่วนหนึ่งก็คือชอบและอีกส่วนหนึ่งจะต้องเลือกด้วยตามความสามารถของพวกเราซึ่งเราต้องค้นหาตัวเองให้เจอมันก็คือคำตอบในข้อนี้เลยคือชอบและใช่ต่อมามาพิจารณาคำว่าชอบและใช่นะคะพี่โบมั่นใจว่าทุกคนมีสาขาในดวงใจอยู่หลายสาขาหน้าที่ของพวกเราตอนนี้นะให้จำแนกว่าสาขาที่พวกเรากำลังสนใจอยู่นั้นอยู่ในกลุ่มชอบหรือใช่อ่าลองตอบตัวเองนะคะเพราะเราจะต้องเอาคำตอบตรงนี้ไปใช้ในการจัดอันดับถ้าใครจะเข้ารอบสองรอบสามนะคะเราต้องเอาคำตอบตรงนี้ไปใช้ในการจัดอันดับถ้าเกิดชอบและถ้าเกิดสาขานั้นเป็นทั้งสาขาที่ชอบและใช่ดีที่สุดมันควรเป็นอันดับหนึ่ง ต่อมาสาขาอื่นๆที่เราสนใจอยู่จำแนกค่ะเอ๊ะเป็นสาขาที่ชอบอย่างเดียวหรือเปล่าก็ตั้งไว้อ๋อสาขานี้ชอบนะแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองถนัดหรือเปล่า อันนี้คือชอบตั้งไว้นะคะบางสาขาเป็นสาขาที่ใช่ ตรงกับความสามารถของเราจริงๆนะคะหรือมีคนที่บ้านบอกว่าบอกมาว่าเนี่ยเหมาะกับคุณเลยเราสังเกตคุณมานานแล้วคุณพ่อคุณแม่สังเกตมานานแล้วว่านี่คือตัวคุณจริงๆคุณถนัดสิ่งนี้ อยากให้เรียนสิ่งนี้นี่คือสาขาที่ใช่ นะ ให้จำแนกว่าชอบหรือใช่ หรือชอบและใช่ สำคัญนะคะข้อนี้เดี๋ยวเราใช้ต่อนะคะ ต่อมาเมื่อเราได้สาขาแล้วนะคะถึงขั้นตอนที่สี่ก็คือการเลือกมหาวิทยาลัย เรื่องนี้ ขั้นตอนที่หนึ่งเป็นเรื่องของตัวเองขั้นตอนที่สองอาชีพก็เป็นเรื่องของตัวเองนะคะ ขั้นตอนที่สามเลือกว่าต้องเรียนสาขาอะไรก็เป็นเรื่องของตัวเองค่ะแต่ขั้นตอนที่สี่การเลือกมหาวิทยาลัยไม่ใช่เรื่องของตัวเองคนเดียวแล้ว เพราะจะต้องมีคนมาร่วมคิดกับเราโดยเฉพาะคนในครอบครัว นะเพราะว่าปัจจัยในการตัดสินใจเลือกมหาวิทยาลัยนั้นมีปัจจัยอยู่เยอะมากที่ต้องคิดให้รอบคอบอยากให้น้องๆคุยกับครอบครัวด้วยเช่นหลักสูตรที่อยากเราอยากเรียนนั้นมีอยู่ สามสี่ มหาวิทยาลัย ที่ไหนดีนะคะหนึ่งพิจารณาจาก วิถีชีวิต เรา
ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะหลายคนคงจะได้รับความรู้กันไปนะคะสำหรับในเรื่องของแรงบันดาลใจนะคะในหัวข้อเทคนิคพิชิต ที แคส นั่นเองนะคะซึ่งน้องๆอยู่ในช่วงของมัธยมปลายเนี่ยนะคะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะในเรื่องของการทำ portfolio ก็ดีนะคะการสอบ ที แคส หรือว่าคะแนน ที แคส นะคะที่เราจะได้เลือกนะคะสาขาวิชาที่เราอยากจะศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษานั่นเองนะคะซึ่งถ้าเกิดใครที่ยังอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับ แปดคณะของมอปัตตานีนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เว็บไซต์ของมอปัตตานีนะคะเข้าไปที่ Google นะคะแล้วก็ search คำว่า มอปัตตานีค่ะก็จะขึ้นหน้าเพจของมอปัตตานีนะคะก็สามารถที่จะดูกันเลยนะคะว่าคณะไหนที่เราอยากจะเรียนต่อนะคะหรือว่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้เลยนะคะก็เป็นเรื่องราวความรู้นะคะเกี่ยวกับในเรื่องของนะคะงานมหกรรมนะคะการเรียกได้ว่างานมหกรรมตลาดนัดหลักสูตรการศึกษา มอปัตตานีนะคะที่ได้จัดขึ้นนะคะเมื่อวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะก็เก็บบรรยากาศนะคะมาถ่ายทอดนะคะในรายการที่นี่มอสำหรับวันนี้นั่นเองนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังรับชมนะคะแล้วก็ติดตามรายการของเราได้นะคะเป็นประจำทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีจนถึง เก้านาฬิกานั่นเองค่ะวันนี้ดิฉันเสาวณีดาโอและทีมงานต้องลาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไปก่อนนะคะช่วงนี้ค่ะเดินทางปลอดภัยดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงฆ์